สวัสดีนะคะค่ะวันนี้นะคะคุณนนท์ณัฐกรนะคะมารับรถตู้คอมพิวเตอร์กับเรานะคะเป็นรถตู้คอมพิวเตอร์เครื่อง สามพัน เกียร์ออโต้นะคะวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะมารับรถในวันนี้
ก็เอ่อดีใจนะครับ ดูรถสวยรถถูกใจต้องมาหาคุณปุ้ยนะครับผม
<laughs> ขอบคุณค่ะตรวจรถเรียบร้อยนะคะคันนี้ถูกใจเนาะ
อ่า ครับผม ครับ ถูกใจครับผมครับ
ค่ะเรามีการเช็คประวัติด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมสามารถเช็คประวัติก่อนมาซื้อก็ได้นะครับทางคุณปุ้ยยินดีที่จะอ่าดูแลอยู่แล้วครับผม
ค่ะ ใช่ เลยใช่ไหมคะเช็คยังไงอะคะฝากบอกเพื่อนๆนิดนึง
ครับผม ก็อ่าใช้โทรไปที่ศูนย์ครับโทรให้อ่าเจ้าที่เขาจะเช็คให้นะครับ
ค่ะ
อ่าก็จะมีข้อมูลว่ารถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุไม่มีอะไรอันเนี้ยเชื่อใจคุณปุ้ยได้เลยครับผม
ค่ะ ค่ะค่ะแล้วก็เช็ครถจนกระทั่งได้รถคันที่ถูกใจนะคะคันนี้ก็ประวัติ
คันถูกใจครับ ประวัติเยี่ยมเลยครับผมโอเคเยี่ยมเลยครับผม
โอเคเลยเยี่ยมเลยนะคะ แล้วรถสีสันภายนอกก็สวยด้วย
สวยด้วยครับ
นะคะโอเคค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ ครับผม ครับผมขอบคุณมากครับขอ
ยินดีด้วยกับรถใหม่นะคะค่ะ
ครับผมก็ขอให้คุณปุ้ยมียอดขายเฮงๆปังๆนะครับผม ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ